สวัสดีครับพบกับเราช่อง YAJK ด้วยผมเฮียบิ๊กวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆทุกคนมาหาปลานะครับผมจะไปล่าปลา เราไปลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรไป และนี่ก็คือ อุปกรณ์ที่เราจะหาปลาหมึกนะครับ เขาเรียกว่าปืน ปืนยิงปลานะครับแล้วเราจะมี ไอ้ปืนแล้วก็มีหน้ากากนะครับเวลาเรามองในน้ำมันจะชัดมันจะเห็นใช่ไหม ไป เพื่อนเราเจอเราเราเจอปลาหมึกแล้วเพื่อนมามามาดูกันก็ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะยิงให้ดู อุ้ย นี่เพื่อน โอ้ นี่ไง โอ้ เนี่ยปลาหมึกตัวเป็นๆนะครับโอ้โหเพื่อนๆไม่รู้ใช่ไหมว่ามีปลาหมึก เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปหาต่อ ไม่ไหวเลยครับเพื่อนๆ คือแบบว่ามันเย็นแล้วก็มันเหนื่อยเหมือนกันนะครับ คือน้ำบนดอยช่วงประมาณมีนาเมษามันก็เย็นมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูกันว่าผมยิงได้เยอะแค่ไหน เห็นไหม ไง น่ากินไหมครับ ปลาหมึกน้ำจืด น้ำห้วยแม่โถฮะ เพื่อนๆคนไหนสนใจมาหาด้วยกันได้นะครับ ไปเราไปทำอาหารกัน ดูผมได้แผลด้วย ของจริงนะผมไม่ได้แสดงเนี่ยดู เลือดออกเลยฮะมาเรามาลุ้นกันว่าเราได้ปลาหมึกเยอะแค่ไหน ทุกคนดูนะ อ๋อ ไง เดี๋ยวเราจะไป ลวกแล้วก็ กินกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดของเราที่เราจะทำนะครับ มากินไหมเพื่อน ปลาหมึกแม่โถนะฮะ ใครสนใจมาหามาหาผมแล้วผมจะพาไปยิงได้นะครับ ไปเราไปทำอาหารกัน โอเค ระหว่างที่เรารอทำอาหารเราก่อไฟแล้วก็เราจะนำปลาหมึกมาลวกนะครับ เราก็มาผิงไฟให้แห้งก่อนนะครับตอนนี้ผมก็เริ่มแห้งนะครับเสื้อ นี่น้ำเราก็เดือดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาปลาหมึกที่เราได้มาลวกให้เพื่อนๆดูนะครับ น้ำที่เราใช้เราก็ใช้จากน้ำในห้วยนะครับน้ำมันใสมากสามารถทานได้นะครับ เอามาดื่มเอามาทำอาหาร นี่ครับอาหารที่เราทำโอ้โหเมนูปลาหมึกของเรานะครับก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะทานแล้วนะครับ น่ากินไหมครับเพื่อนๆดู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  หอม ปลาหมึกแม่โถนะครับ น้ำจืด เพื่อนๆทุกคนพร้อมหรือยังครับ พร้อมที่จะมากินด้วยกันหรือยังครับ มา ก็ แบบบีเรามานับบอก แบบนี้ เดี๋ยวผมจะชิมให้เพื่อนๆดูนะครับ อืม อร่อย อืม มันจะนุ่ม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กินแบบนี้นะครับเพื่อน เราจะหม่ำใส่ปาก คำเดียวเลยครับ ดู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  อือหือ อร่อย อือหือ ท่านใดสนใจมากินมาที่ร้านผมได้เลยครับ แม่โถใต้ กินให้เกลี้ยงครับ แต่คนถือกล้องน้ำลายไหลเลยนะครับ อร่อย อันนี้ผมปลูกเองนะครับ ที่บ้านผม ทำโตๆแล้วครับเพื่อน เราจะมีหนวด โอ้โหเพื่อนๆดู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 เป็นไงหมดเลย ผมแล้วก็ตากล้องกินหมดเลยนะครับ ปลาหมึกที่เราหาในแม่น้ำนี่ครับ น้ำเย็นแบบนี้นะครับ ก็มีปลาหมึก แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากช่อง YAJK ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้เราทำเมนูอะไรก็แนะนำกันได้นะครับ ผมขอตัวไปเล่นน้ำก่อนนะครับ สวัสดีครับ